สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกันยามเย็นนะคะ อยู่ในสวนกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ นี่อย่างต้นหน้ากล้องหนูจะเป็นสบายนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังกลางนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมค่ะ นี่นะคะ นี่สบายนางฟ้าค่ะ เวลาโตขึ้นก็จะสีชมพูเข้มๆแบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจต้นไม้พันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ ก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสนใจปลายทางหรือโอนก็แจ้งหนูได้เลยนะคะอันนี้สบายนางฟ้านะคะนี่แล้วก็ข้างๆสบายนางฟ้าอันนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ ทรงใบเขาสวยค่ะ ไม้ตัวนี้ทรงใบจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ สังเกตในแต่ละใบ ผิวๆสวยมากเลย ค่ะ วันนี้ก็พามาชมโฉมปานตอนโตด้วยนะคะโฉมปานจะเป็นทรงใบเหมือนหยดน้ำนะคะ พอโตขึ้นอาจจะมีชมพูละเลื่อนนิดหน่อยมาอีกนะคะ นี่ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งนะคะ ตอนนี้สี่นิ้วจะเป็นฟอร์มแพ็คคู่นะคะ ก็คือหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะโฉมปานเผื่อท่านใดสนใจนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ เดี๋ยวต้นลูกพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ เจอต้นแม่พอดีว่าแวะชมตอนเต็มฟอร์มนะคะ อันนี้ก็เขาสมิงนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เวลาโตปุ๊บเขาก็จะกัดสีสวยเลยนะคะ อันนี้ใบเขาจะออกผิวๆด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ เขาสมิงตอนนี้ก็จะมีฟอร์มสี่นิ้วกัดสีมาแล้วนะคะ ต้นละเจ็ดสิบค่ะ นี่ค่ะม้าเฉียว ม้าเฉียวเป็นไม้ที่เวลาเขาโตขึ้นนะคะ ใบผิวสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะสำหรับม้าเฉียวก็ยังมีแบ่งสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ นี่พอโตขึ้นแดงก็จะเยอะขึ้นนะคะ บนพื้นใบตอนเด็กๆพื้นจะออกขาวๆมาก่อนนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นยักษ์กูเปลันนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นพื้นเขียวมาแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นลักกี้นะคะลักกี้ก็เส้นใบ อ่าออกขาวๆนะคะ ตัดกับพื้นใบชัดนะคะอันนี้ใครสนใจนะคะลักกี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้ไทยนะคะ ทรงใบยาวๆค่ะ นี่จะเป็นไก่ฟ้าพญาลอนะคะ อยู่ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเขากัดหน้ามาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเขากัดเร็วเลยนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอค่ะ อันนี้จะเป็นดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนทรงใบยาวๆนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับดาบขุนแผนค่ะเริ่มมีเม็ดจุดๆขึ้นแล้วนะคะสายพระเนตรนะคะต้นนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะตอนเด็กๆค่ะสายพระเนตรไม้กัดแดงนะคะเขาสามารถแดงได้ทั้งใบเลยแล้วก็เส้นใบขาวเดี๋ยวหนูพาไปชมไซส์หกนิ้วอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะแม่หนุมานอันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะโทนเขาจะกัดออกม่วงอมชมพูนะคะอันนี้นี่เป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะโทนสวยมาก นี่นะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์เขาจะมีเม็ดออกแดงๆบนพื้นด้วยนะคะนางจามเทวีนะคะอันนี้โตใบใหญ่นะคะไม้เก่าให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับนางจามเทวีนะคะเป็นพื้นออกชมพูอมแดงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ขอบเขียวนะคะอันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะไก่ทองเฉยๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะไก่ทองอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะกัดสีแดงนะคะแต่อันนี้ยังกัดไม่เต็มค่ะกัดได้อีกนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะต้นละห้าสิบอันนี้ก็จะเขาเรียกว่าหน้าแดงหรือหน้าดั้งเดิมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะหน้าที่จดทะเบียนจะเป็นหน้านี้นะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นปิ่นลัดนะคะปิ่นลัด นี่ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะปิ่นลัดเป็นไม้เก่านะคะพื้นจะขาวเม็ดแดงแบบนี้นะคะแต่เวลาโตขึ้นกัดข้างในสีชมพูได้อีกนะคะ นี่ค่ะปิ่นลัดค่ะ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับหงสุวรรณนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เดือนมีนาคมนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นตับเดือนนะคะนะคะอันนี้ลูกไม้ของพ่อนะคะ นี่ที่เป็นโทนเขียวมาตอนเด็กแล้วก็กัดชมพูนะคะข้างๆกันจะเป็นอ๋อต้นแม่ของหลวงปู่อ่ำนะคะเขาเป็นจอมค่ะนี่ค่ะ สีก็จะกัดออกขาวเขียวชมพูนะคะแต่ละใบก็กัดไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์เลยมีมีซับนะคะมีซับอันนี้น่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์นะคะ คนละแบบกันแล้วก็มีดาราพันธุ์นะคะดาราพันธุ์ เปิดแล้วก็จุดแดงนะคะนี่ค่ะอันนี้กาคาบพริกนะคะยิ่งแก่เขายิ่งสวยนะคะกาคาบพริก นี่อันนี้เป็นต้นแม่จอมนะคะอันนี้เป็นประชานะคะนี่ตอนโตก็จะเป็นประมาณนี้เลยเขาเป็นไม้โทนชมพูค่ะเส้นใบตัดขาวนะคะอันนี้คือประชาข้างๆประชานี้เป็นเจ้าพระลักษณ์ดิศราชนะคะ ใบยาวค่ะนี่อันนี้ก็ใช่ค่ะเจ้าพระลักษณ์ดิศราชอันนี้จะเป็นดาบซามูไรนะคะดาบซามูไร นี่เขาเป็นทรงใบเขาเรียกใบไผ่นะคะแต่ว่าเวลาโตเนี่ยเขาจะยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะดาบซามูไรค่ะอันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะ นี่ปราสาททองอันนี้ก็จะ เป็นสีออกประมาณนี้เลยนะคะถ้าเต็มฟอร์มปราสาททองแต่ถ้าป้ายจะเรียกเศรษฐีเงินล้านนะคะอยู่แถวนี้พอดีเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะหางหง หางหงเนี่ยเขามีสองแบบนะคะอันนี้คือหางหงไม้ด่างนะคะจะเป็นใบยาวแบบนี้นะคะหางหงยาวเฟื้อยเลยนะคะเป็นเขียวด่างนะคะแต่ถ้าอีกอันนึงหางหงโบราณที่เขากัดสีนะคะก็จะเรียกว่าหางหงโบราณคนละแบบกันนะคะ นี่นะคะอันนี้คือหางหง เฉยๆนะคะหรือหางหงแบบด่างนั่นเองนะคะถ้าเรียกง่ายๆแยกง่ายๆเราก็จะเรียกหางหงแบบด่างนะคะชนิดนี้ ตอนนี้เริ่มมีออกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาเถาวัลย์ออกก่อนนะคะไม่รู้มาจากไหน นี่ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะอันนี้จะเป็นทองระยะนะคะ นี่ค่ะตรงกลางนะคะ อ่าเรายังไปไม่ถึงเศรษฐีเงินล้านนะคะนี่เศรษฐีเงินล้านนะคะถ้าด่างปราสาททองด่างเขาก็จะชื่อเศรษฐีเงินล้านนั่นเองนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะเนี่ย ไม้เมล็ดค่ะตัวนี้นะคะ อ่าถ้าฝั่งนี้จะไม่ผิดแบ่งพี่ๆออกไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะมีเหลืออยู่ประมาณต้นสองต้นเป็นโทนแดงทั้งรุ่นเลยนะคะสำหรับไม้เมล็ดชุดนี้ นะคะอันนี้ลวดลายรามสูรนะคะยิ่งเต็มฟอร์มเขายิ่งแจ่มขึ้นนะคะรามสูรเนี่ยเป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นทรงใบยาวนะคะเขาเป็นตระกูลไม้กัดสีคล้ายๆกับทศกัณฐ์นะคะแต่เวลากัดกัดคนละโทนกันนะคะนี่ค่ะ นี่เมืองเกาะเกร็ดนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเมืองเกาะเกร็ดก็เป็นไม้ฮอตฮิตนะคะเป็นไม้ด่างค่ะอ่าแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งด้วยนะคะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะด่างมาแล้วเหมือนกันค่ะเมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่ค่ะเจอเขาสมิงพอดีเลยนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทนี่ค่ะกัดสีแล้วด้วยนะคะไม้ชนิดนี้กัดเร็วนะคะนี่อสงไขยนะคะอสงไขยให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ป้ายด้วยไม้กัดสีด้วยนะคะสำหรับอสงไขยค่ะ มีทั้งโทนหวานแล้วก็ป้ายมาด้วยนะคะอันนี้นี่ผาซ่อนแก้วนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับผาซ่อนแก้วค่ะเขาจะกัดลายๆนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะเขาก็จะเริ่มเปิดด่างมาบ้างแล้วแล้วก็มีเม็ดชมพูขึ้นบ้างแล้วนะคะอันนี้สวยมากนะคะหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทจะเริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะหัวใบจะออกชมพูค่ะพื้นใบกัดขาวนะคะอันนี้หลวงปู่ขาวต้นละหนึ่งร้อยค่ะอันนี้หนุมานประสานกายนะคะป้ายมาแล้วค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เสน่ห์ดาราอันนี้เป็นแบบด่างแบบ นิดนึงนะคะสะกิดด่างนิดเดียวนะคะใครสนใจขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะเผื่อใครไม่ชอบไม้ด่างนะคะเพราะว่าถ้าอันเนี้ยไม่ด่างนี่จะโตเร็วนะคะเพราะว่ามันจะออกโทนเปิดมาหน่อยนะคะให้ไปต้นละหกสิบเสน่ห์ดาราแบบไม่ด่างค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะจะเห็นได้ว่าพอกัดเต็มนะคะใบเขาออกแบบพลาสติกใสๆเลยแต่ใบแข็งมากนะคะสำหรับเทพอมรินทร์อันนี้จะเป็นสิริโชคนะคะสิริโชคจะออกโทนชมพูนะคะกัดสีมาแล้วค่ะให้ไปราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสิริโชคอันนี้เป็นซับอัมพรนะคะซับอัมพร ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสีสวยค่ะซับอัมพร ออกเปิดด้วยนะคะอันนี้กันหาชาลีนะคะต้นละเจ็ดสิบค่ะเป็นไม้เก่านะคะนี่ค่ะต้นนี้สวยมากนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ นี่ใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะมณีล้อมเพชรด่างชมพู อันนี้ริบบิ้นนะคะริบบิ้น เป็นไม้กระแสนะคะตอนนี้ใครสนใจนะคะริบบิ้นไม่ใช่ไม้ฟอร์มสูงนะคะฟอร์มพุ่มใบดกเลยนะคะอันนี้ให้ไปราคาสามร้อยบาทนะคะไม้ตามหาค่ะริบบิ้นนะคะหริพุนชัยนะคะไม้โทนน้ำตาลใบยาวนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเวลาโตของหริพุนชัยนะคะเป็นทรงใบยาวแล้วก็สังเกตได้ว่าบนพื้นใบเนี่ยเขาจะ มีความเปิดด้วยนะคะหริพุนชัย นี่นะคะ สวยมากนะคะหริพุนชัย วันนี้ก็มีสี่นิ้วมาแบ่งต้นละห้าสิบนะคะ นี่ที่เห็นด้านหลังพ่อเขาเอาท่อมาทำรางนะคะหลังรางน้ำอย่างเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ หลากหลายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะใบยาวค่ะนี้ก็จะมีแบ่งนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับบวรรัตนโกสินทร์เป็นไม้เก่านะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทียบกับต้นนี้ให้ดูนะคะอันนี้คือมัจฉานุนะคะคนละแบบกันนะคะสังเกตตรงหูใบนะคะแล้วก็ความกว้างของใบนะคะไม้ชนิดนี้ชอบหันหน้าออกด้านข้างนะคะสังเกต นี่ค่ะสวยมากนะคะมัจฉานุกับรามเกียรติ์นะคะ ก็อันนี้จะเป็นชายชนนะคะชายชน นี่เริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะอันนี้ อันนี้หนุมานนะคะอมพับพานะคะสีโทนชมพูหวานๆเลยแล้วก็ถัดมานี่ก็ตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะกุมภกันนะคะตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับกุมภกัน อันนี้ไก่ห้วยขุนรามนะคะนี่หน้าตาเขานะคะเป็นทรงใบแบบไก่เลยนะคะแล้วก็กัดสีประมาณนี้นะคะยิ่งโตเขาจะยิ่งแจ่มขึ้นนะคะตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็กัดหน้ามาแล้วนะคะไก่ห้วยขุนรามค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์นะคะอยู่ข้างกับ องค์หญิงทอฝันนะคะตอนนี้ก็ยังมีแบ่งทั้งคู่เลยนะคะอันนี้เป็นโทนมืดนะคะตอนเด็กๆก็พื้นจะมืดเลยนะคะพอโตขึ้นหน่อยก็จะเริ่มมีเม็ดขาวขึ้นนะคะ ก็จะมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็นี่ค่ะอันนี้คือบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์ก็สวยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยเขาจะมีความชมพูระเรื่อมาด้วยแล้วก็ป้ายด้วยนะคะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบค่ะได้ลุ้นทุกใบเลยนะคะอันนี้คือบัวสวรรค์ไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะ นี่นะคะ ไก่เศรษฐีนะคะตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะเริ่มกัดหน้ามาแล้วเพราะว่าไก่ชนิดนี้ก็กัดหน้าเร็วเหมือนกันนะคะไก่เศรษฐีค่ะอันนี้หนุมานหักด่านนะคะ หักด่านทั้งหมดเลยเลี้ยงแถวกันไปหมดเลยค่ะเป็นสีโทนขาวนะคะตอนเด็กสีเขียวแล้วก็กัดสีมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ นี่ ตอนนี้ก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะม่านนางพิมพ์เป็นไม้โทนชมพูนะคะ นี่ค่ะพออยู่รวมๆกันก็สวยดีนะคะอันนี้ยังกัดได้อีกนะคะ นี่ค่ะวันนี้มีหางหงโบราณมาแบ่งด้วยนะคะหนึ่งต้นใครสนใจนะคะขออยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะคะหางหงโบราณเขาจะกัดสีนะคะอันนี้ก็จะกัดออกขาวชมพูเขียวนะคะสีสวย นี่อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วด้วยนะคะสวยมาก นี่ค่ะอันนี้เป็นนางวิชุดานะคะฟอร์มหกนิ้วนะคะแล้วก็มีหน่อแล้วค่ะอันนี้น่าจะมีหัวนะคะใครสนใจขออยู่ที่ราคาอันนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทนะคะนางวิชุดาฟอร์มหกนิ้วมีหน่อแล้วนะคะ สองหน่อเลยนะคะคุ้มมาก นี่ค่ะอันนี้สายพระเนตรนะคะไซส์หกนิ้วนะคะใครสนใจนะคะไซส์นี้จะเป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะวันนี้ขออยู่ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะกัดแดงๆสวยๆเลยฟอร์มดีนะคะสายพระเนตร นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ปราสาททองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยมากเลยนะคะไม้ชนิดนี้อันนี้ยอดอัศวินนะคะต้นละหกสิบนะคะใบแข็งก้านแข็งแล้วก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ใบดกมากนะคะอันนี้คือที่คำพรนะคะต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับที่คำพรค่ะ เลิศมงคลนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบนะคะก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์แปดสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบกลมนะคะอันนี้ลูกไม้ของพ่อนะคะจะเป็นใบยาวแล้วก็กัดแดงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทกัดสีมาเรียบร้อยนะคะสีแจ่มมากนะคะ นี่ค่ะ นินไอยรานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับนินไอยราค่ะนิกาคาบพริกนะคะต้นนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็จะเป็นเปิดด่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าสวยค่ะสำหรับกาคาบพริกนะคะนี่เป็นไม้ใหม่แล้วก็เขาเป็นไม้ที่หน้าเข้มแล้วก็ป้ายมานะคะใบแข็งค่ะอันนี้จะเป็นไก่ห้วยขุนรามนะคะนี่ค่ะไก่ชนิดนี้ก็เริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับไก่ห้วยขุนรามค่ะ อันนี้นพเก้านะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับนพเก้าค่ะป้ายมาแล้วนะคะ พระโมคคัลลานะนะคะอันนี้ให้ไปสี่สิบบาทนะคะลายก็เริ่มขึ้นกัดแดงมาบ้างแล้วนะคะต้นละสี่สิบค่ะอันนี้โฉมปานนะคะโฉมปานอันนี้รูปทรงใบจะเป็นเหมือนหยดน้ำนะคะใบโพสวย นี่ค่ะใครสนใจนะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะโฉมปานนี้ให้สองต้นคู่ด้วยนะคะในหนึ่งกระถางขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะโฉมปานค่ะอันนี้มีจำนวนนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะทำพุ่มทำกอก็สวยค่ะอันนี้นี่ค่ะที่วันนั้นหนูถ่ายให้ชมนะคะนี่คือพระนางสุจิตานะคะสีสวยมากนะคะเขาจะกัดออกส้มๆชมพูทรงใบยาวนะคะนี่ค่ะวันนี้ก็มีมาแบ่งนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทก็จะกัดสีมาแบบนี้นะคะสวยแล้วก็เป็นทรงใบยาวกัดได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ชื่อว่าพระนางสุจิตานะคะอันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้ที่ป้ายมาแล้วด้วยนะคะตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะอันนี้จะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะฮองเฮาก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นปีกหงนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะอันนี้ก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะปีกหงค่ะกัดลายแดงๆนะคะเดี๋ยวพื้นเขียวเขาก็จะกัดอีกนะคะเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมนะคะม้าเฉียวนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทใบผิวๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ม้าเฉียวค่ะนี่ค่ะผีเสื้อสมุทรนะคะ เขาเป็นไม้ที่ทรงใหญ่อลังการมากๆนะคะเวลาโตขึ้น นี่อันนี้คือหน้าเข้มนะคะเขามีหลายหน้าด้วยนะคะผีเสื้อสมุทรเนี่ย นี่นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นะคะลาไปกับ บอนสีสวยๆค่ะวันนี้